ค่ะ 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 ว่างได้ก่อค่ะปู่
เมื่อใดเนาะสิมาเนาะ
ยังบ่แน่ค่ะปู่
ไปที่อำเภอสีชมพูน่ะ
<coughs> ยังบ่ทันได้มื้อค่ะ ต้องถามลูกซะก่อนว่าเขาว่างมื้อใด มื้ออื่นก็บ่ว่างค่ะ เดี๋ยวถาม ยังบ่ทันได้มื้อค่ะ
สิได้บอกไอ้ซุมจัดอาหารไว้ท่าซั่นดอก
อ๋อ ค่ะ บ่ยากดอก คันสิไปก็สิโทรถามทาง ก็สิบอกค่ะปู่ รอถามลูกก่อนว่าเขาว่างขับรถให้มื้อใด เบอร์บัญชีน่ะลงให้แล้วเนาะ ถูกต้องเนาะ <laughs> เบอร์นั้น เขาเจ้าถามมา มีหน้าละโอนไม่ไป ว่าซั่น เขาเจ้าว่าเนาะ ค่ะ ระวังหุ่นเด้อปู่ เดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวถามหลานเกิน หาเลขตัวเด็ดๆ ไว้เด้อ เที่ยได้สร้างศาลานำกัน ขอภูมิเจ้าที่เพิ่นไว้ ถ้าเพิ่นเดี๋ยวตนอยากให้เฮ็ด
เดี๋ยวนี้ได้แล้ว
หือ
ต้นอันนั่นแหม ต้นอันอิหยังก็ล่ะ ต้นนางกวักกันมรกตแหม
ค่ะ ค่ะ ปู่ เดี๋ยวสิไปเอาพุ้นละ เดี๋ยวคุยกับลูกก่อนเนาะ ถ้าก่อนปู่ ถ้าไปก็ได้ไปเอาขี้หวยพอดีเนาะ ค่ะ ค่ะ ปู่ ค่ะ ค่ะ กราบนมัส
อาตมาเบิ่งอยู่เมื่อวานนี่ ไว้ มันเข้าทายตัวเนี่ยวะ
ค่ะ มีคนโอนเข้าไปล่ะปู่ <laughs> หรือบ่ฮู้
บ่ บ่ บ่
บ่ฮู้บ่ มันเด้งบ่เวลาคนโอนเข้าไป
โอ้ เดี๋ยวนี้มีคนโอนเข้ามาอยู่หลายสายอยู่
บ่ อันโอนเบอร์บัญชีน่ะ มันเด้งขึ้นบ่
เด้งอยู่
เงินน่ะเด้งบ่
เด้งอยู่
อ๋อ สมัครข้อความไว้
แม่น
อ๋อ มีเข้าไปอยู่บ่ครับปู่
มีอยู่
ค่ะ
มันแห้งหน่อย บ่คือแต่ก่อน
โอ้ ถ้าเขาเจ้าถูกเลขนำ เขาเจ้าก็สิโอนให้ แล้วก็สิไปเรื่อยๆ ล่ะปู่ เดี๋ยวถ้ามีบุญ ถ้าเขาเจ้าถูกเลขนำ ก็แฮ่งสิได้หลายค่ะปู่ เนาะ
จ้ะ
ค่ะ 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 กราบนมัสการค่ะปู่ เดี๋ยวมื้อพุ้นละไป
จ้ะ จ้ะ
จ้า โอเคค่ะปู่ ค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
สาธุค่ะ ค่ะ ปู่อำเภอสีชมพูเนาะค่ะเนาะ ไอ้เจ๊แดงลงเบอร์บัญชีเพิ่น เพิ่นอยากสร้างกุฏิ ก็เดี๋ยวเจ๊แดงขึ้นเบอร์บัญชีให้อีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ เนาะ เพิ่นโทรมาว่าเพิ่นได้หวยแล้ว มื้อใดสิไปหาสิ <laughs> เอาท่านผู้ชม <laughs> ซอยๆ กันเนาะค่ะ ซอยๆ กัน คนละเล็กละน้อยก็ได้หลายเองล่ะค่ะ 100 คนโอนผู้ละ 100 ก็ได้เท่าใดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ได้หลายร้อยเนาะ เนาะ ไอ้ 20,000 คนนี่ ถ้ามาดูเจ๊แดง 20,000 คน ถ้าโอนคนละ 50 บาท คนละ 100 นี่ มันสิได้หลายปานใดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าบ่ ซ่อยๆ กันเนาะ เดี๋ยวต้นปู่เพิ่น ปู่เฒ่าลงชั้นสองบ่ไหว ลงมาเข้าห้องน้ำเนาะ ได้คลานลงมา ไอ้ข้างล่างมันก็เสาแตกแล้ว ก็อยากเปลี่ยนเสาใหม่ ข้างล่างมันก็เป็นที่โล่งโล่ง บัดนี้เพิ่นอยากแอ้ม ก็ลำพังเจ๊แดงคนเดียวก็บ่ได้ดอกค่ะเนาะ ต้องไปเบิ่งก่อน แล้วก็สิซ่อยเหลือชาวบ้าน เพิ่นสิมีแนวสร้าง เพิ่นก็บ่สำคัญ แต่ว่าปู่ลงยาก ชาวบ้านเพิ่นก็สิสร้างประตูโขง สร้างอันนั้นอันนี้อยู่ แต่ว่าตรงนี้เพิ่นก็สิเอาไว้ทีหลังน่ะ เจ๊แดงก็เลยว่าเหลือโตนเพิ่น เพิ่นก็ขอมาเนาะ ก็ซ่อยกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซ่อยกัน คนละเล็กละน้อย สังคมต้องช่วยเหลือกันนะคะ แบ่งปันกัน บ่ถูกหวยก็ซ่อยได้ดอก 50 บาท 100 บาท ก็หลายคนหลายตื่มกันเนาะ บ่ต้องว่าให้หลายมากมายเป็นพันเป็นหลายหมื่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คนละเล็กละน้อยซ่อยเพิ่น บุญกุศลที่ทำมา เอ้า เห็นของเจ๊แดง ขอให้บุญกุศลนี่ที่ทำก็ส่งผลให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ในงวดนี้เนาะ เจ๊แดงขึ้นเบอร์บัญชีให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมซ่อยเหลือกัน เอา มาพูดถึงหวยพ่อใหญ่เที่ยง ลางเทื่อเพิ่นก็เข้าตรงๆ เด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่อยากให้พลาดโอกาส อยากให้มองเนาะ ไอ้หวยอาจารย์น้อยกันทรลักษ์เพิ่นก็ฝากมาอยู่ แต่ว่าเจ๊แดงเอามาลงน่ะบ่ค่อยเข้าจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ก็เอามาต่อจากพ่อใหญ่เที่ยงก็แล้วกันเนาะ เป็นแนวทาง แต่ว่ามองๆ ไว้มันสิถืกของเพิ่นบ่ แต่เจ๊แดงลงมาน่ะมันบ่ถืกจักเทื่อ แต่ว่างวดบ่เอาลงน่ะหวยเพิ่นถูก พ่อใหญ่น้อยก็ได้ อาจารย์น้อยกันทรลักษ์เนาะ แต่ของพ่อใหญ่เที่ยงนี่เจ๊แดงเห็นมาแล้ว เจ๊แดงเบิ่งมาแล้วถูก ถูกบ้างบ่ถูกบ้าง แต่ก็ถ้าถูก ถูกตรงๆ บ่มีกลับเนาะค่ะเนาะ ตามที่เจ๊แดงเบิ่งมาน่ะนะ ก็หวยพ่อใหญ่เที่ยงบนเพิ่นก็ให้ 5 ค่ะ ล่างเพิ่นก็ให้ 1 เนาะ ก็เข้าตาเข้านั่นอยู่ บนให้ 5 ซึ่งมันก็ตรงกันกับของคุณกัลยาบ่ฮะ คุณกัลยาลงไปให้แล้วเด้เนาะ ลงไปให้แล้ว ของคุณกัลยาก็ตรงกับ 5 แม่น มี 5 แต่ว่าจับคู่ให้บ่ถืก ผู้ใดมักคู่ใดก็จับเอาเนาะค่ะเนาะ มักคู่ใดก็จับเอา เปรียบเทียบกันเบิ่งหลายๆ หม่องหลายๆ อาจารย์ เจ๊แดงก็จั่งซี้ล่ะ ถ้าอาจารย์ใดเคยถูกน่ะ ได้มาเจ๊แดงก็ซื้อไว้โลด ซื้อไว้ บัดนี้ถ้ามาฮอดมื้อใกล้ๆ มา มาหลายอาจารย์น่ะ มันตรงกันตัวใด เจ๊แดงก็สิมักตัวนั้น แล้วก็สิซื้อตัวนั้นเนาะ ที่มันว่ามันตรงกันเนาะ เจ๊แดงก็บ่ได้มีความฝันอิหยังพิเศษเนาะ แต่ว่างวดนี้ฝันว่าถอดแหวน สิได้หรือสิเสีย ฝันเห็นคนแก้ผ้าโชคดี แต่ว่าคันเจ้าของแก้น่ะบ่ถูกแน่นอน เจ๊แดงฝันว่าเจ๊แดงแก้ผ้างวดนั้น ท่านผู้ชมว่าถูกแล้ว เห็นแก้ผ้า แต่ที่จริงเจ๊แดงฝันนี่จะบ่ถูกเนาะ มันก็บ่ถูกอีหลี บัดนี้ฝันเห็นคนอื่นแก้นี่จะดีบ่ จะถูกบ่ ท่านผู้ชมว่าทางบ้านฝันเห็นคนแก้ผ้าจะถูกหวย แต่ในหวยฝันเห็นคนแก้ผ้าน่ะ มันจะมี ยายขวัญไปเบิ่งมาให้แล้ว มันจะมีเลขที่เจ๊แดงซื้ออยู่เด้ มีเบิดคู่โตเลย ฝันเห็นคนแก้ผ้าน่ะ โอ้ย ฝันว่าถอดแหวน เออ ฝันว่าถอดแหวนน่ะ มันจะมีอยู่ จะมี 15 หรือ 51 หรืออิหยังประมาณนี้ล่ะ เจ๊แดงก็จำบ่ได้ ยายขวัญไปเบิ่งมาแล้ว ถืกที่กับเจ๊แดงถูกเบิดคู่โต ฝันว่าถอดแหวนน่ะเนาะ ฝันว่าเห็นแหวนน่ะนะ สิมีตรงกันกับเจ๊แดงถูกเบิดซุโตเนาะ เจ๊แดงก็ซื้อ 1551 ไว้ 0990 ไว้อยู่ในขณะนี้เนาะ ซื้อเลขเจ๊ดา กับซื้อเลขแม่เพชร เลขแม่เพชรน่ะ เลขแม่เพชรน่ะ ก็บ่ได้ซื้อเบิดซุโต ยังบ่ทันซื้อเบิดซุโตอยู่ ซื้อแต่โตฟังทอง เออ เจ๊แดงก็สิบอกว่า เลขแม่เพชรน่ะ เพิ่นมาใหม่ เจ๊แดงโตเดียว เพิ่นว่าน่ะ โตเดียว ถือโอกาสบอกในคลิปนี้ มันมีโตเดียวเนาะ เลขแม่เพชรน่ะ เพิ่นไลน์มาให้เบิ่ง เจ๊แดงค้นหาสูตรนั่นเจอแล้วว่าซั่น โตเดียว โตเดียว 170 เพิ่นว่า คันสิบ่นำมาบอก คันเทื่อมันออก เพิ่นสิว่าเนาะ เพิ่นสิว่าบ่บอกกัน เจ๊แดงก็สิพยายามบอกไปทุกคลิปแหล้วเนาะ ว่าหวยแม่เพชรน่ะ เพิ่นมา 170 เนาะค่ะ ซื้อเลย 170 ตัวเดียวว่าซั่น เพิ่นว่านั่นน่ะ 170 อ้าว คือบ่เข้าหูเข้าตาเจ๊แดงแท้ แต่ว่าเข้าตายายกอง ยายกองตัวหนัก ยายกองถูกมาห้างวดแล้ว ก็หนักเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นลาวมักแฮง 0770 ยายกองน่ะ ลาวถูกมาห้างวดแล้ว ลาวว่ามีใช้มีกินย้อนเลขเนาะค่ะเนาะ กับตัวอื่นอีก เดี๋ยวเจ๊แดงสิลงคลิปยายกองให้อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ สิไปสัมภาษณ์เพิ่น สิไปหาเพิ่นว่าเพิ่นมักตัวใดอีกแน่เนาะ มีตัวใดอีกที่เพิ่นซื้อเนาะ เอามาเบิ่งหวยพ่อใหญ่ เอ้า เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อ ซื้อครีม มื้อนี้แต่เช้า สบู่ค่ะ สบู่ สบู่เจ๊แดงคนเดิม สามก้อนส่งฟรี สามก้อนส่งฟรีค่ะ เนาะ หกก้อนก้อนละ 100 ถ้าสามก้อนนี่ 130 ส่งฟรีเนาะค่ะเนาะ ไนท์ครีม เดย์ครีม เจ๊แดงตื่นมาก็สิล้างหน้า ล้างหน้าแล้วก็ทาตัวนี้ ทาตัวนี้แล้วก็ทาแป้งทับ ก็ทารองพื้นบางๆ ทาแป้งบางๆ ค่ะ บางที่สุดเลย แต่ว่ามันเป็นหยังจั่งขาวแท้นะ เออ ทาตัวนี้ก็ใช้มาปีหนึ่งแล้วเนาะ หน้ามันเป็นสภาพดีแล้วนะ หน้าสภาพดีแล้ว เฮาทาแป้งหยังลงไปมันก็สิงามเลย ทารองพื้นบางบาง แตะนิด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 เดียว บัดนี้ก็มา อันแป้งพับน่ะก็แปะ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 ไปซื่อๆ ดิ นิดเดียวหนึ่ง หน้ามันก็ใสเกิน ขาวเกินบ้านเกินเมืองเพิ่นแล้วเนาะ ถ้าเฮาบ่ทามันก็ขาวอยู่ แต่ว่ามันก็คือธรรมชาติ เฮาก็ต้องตบเพื่อว่าบ่ให้มันนั่น บ่ให้มันนั่น มัน ดูมันน่ะ บ่ให้มีความมันน่ะ เฮาตบแป้งนิดเดียวหนึ่ง มันก็ขาววอกเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันก็สิเป็นนำครีมที่เจ๊แดงใช้แล้วมันปรับสภาพหน้า มันจะค่อยปรับสภาพหน้าเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อันหนึ่งสองอันนี่ก็ยังสิบ่ มันสิค่อยฟื้นฟูผิวเฮา ให้ผิวเฮากระชับ ให้ผิวเฮาดูเด็ก ให้ผิวเฮาอุ้มน้ำ แล้วทาแป้งทาครีมหยังเข้าไป มันก็สิเป๊ะเลยนะ มันสิบ่ฮู้เลยเด้ว่าคราบแป้ง เจ๊แดงหน้าใสหน้าขาว แต่ว่าบ่มีคราบแป้งเด้ บ่มีคราบ เพราะว่ามันทาแป้งมันจะเข้าหน้าเลย ถ้าเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็สิว่ามันสวย สวย สวยเพราะผิว แต่ที่จริงบ่แม่น สวย สวยเพราะแป้ง แต่ว่าแป้งมันเป็นเนื้อเดียวกันกับหน้าเลย เขาเจ้าจะบ่ฮู้เลยว่าเฮาทาแป้งทาครีมน่ะ สิบ่ฮู้เลย เพราะว่ามันติดหน้าเลย ติดหน้าเลย สิบ่ฮู้ว่าผิวของเฮานี่ เขาเจ้าเห็นเขาเจ้าสิบ่ว่าเจ๊แดงทาแป้งเด้ มันสิบ่เป็นอักลากออกลอกแหม มันสิเป็นผิวเนื้อเลยแหม มันปรับสภาพหน้าได้ดีมากเลย เจ๊แดงเบิ่งแล้วมันก็วอกอยู่ ขาว ขาวเกินอยู่ แต่ว่ามันเหมือนไม่มีแป้งเลยนะ ไม่เหมือนมีแป้งเลย มันจะเนียนไปกับหน้าเฮาเลยนะ ก็ว่าทาแป้งมันต้องออกลอก บางคนออกลอกนะ หน้าออกลอก หน้ามุ่น แต่ว่านี่มันขาว ขาวโดยเหมือนว่าผิวของเฮานี่จะแท้จริงเลย โดยว่าขาวอย่างแท้จริง ขาวแบบบ่มีออกลอกให้เห็นเนาะค่ะเนาะ เอ้า เว้าหลายแล้ว ผู้เพิ่นบ่มักขายของก็ออกได้เนาะค่ะเนาะ <laughs> เบิ่งให้หวยพ่อใหญ่เที่ยงเนาะค่ะว่าเนาะ วันนี้เนาะ นี่ค่ะ หวยพ่อใหญ่เที่ยงเนาะ 705 05 85 เพิ่นจับคู่ให้บนเนาะ ถ้าออกเพิ่นออกตรงๆ เด้ แล้วก็บางครั้งเคยออกสามโตเด้ค่ะ สามโตน่ะก็ออกคือกันเด้ ถูกโต๊ดงวดที่แล้วเนาะ งวดที่ก่อนที่ผ่านมา งวดที่แล้วบ่ถูก งวดก่อนนั่นนะ ถูกตัวโต๊ดเลย ถูกตัวสามโตตัวเลยเนาะ นี่ ข้างล่างเพิ่นก็ 18 กับ 17 เนาะค่ะ 18 17 17 มาแฮง ตอนนี้เขาเจ้าได้มาแต่ไสอะ เขาเจ้าซื้อหลายแล้วเด้ 17 71 อะ นี่ค่ะ หวยพ่อใหญ่เที่ยงเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะ มันมีหน่อยโตก็อยากนำเสนอให้ท่านผู้ชม แต่ว่าอาจารย์น้อยกันทรลักษ์เนาะ อาจารย์น้อยกันทรลักษ์ นี่ค่ะ เพิ่นให้มา เอ้า 81 ตรงกันมาหลายเจ้าแล้วเด้อ หวยแม่เพชรก็ให้ 81 เนาะ แต่ว่าหวยอันนี้จะให้ตรง หวยพ่อใหญ่เที่ยงนี่ ถ้าถูก ถูกตรงๆ เลยค่ะ นะ อันนี้ก็หวย มันก็บ่แน่ดอกค่ะ 61 60 มันก็มาอยู่เนาะ มาหลายเจ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ วิ่ง 6 เพิ่นว่าวิ่ง 6 วิ่ง 6 อย่างเดียว หวยอาจารย์น้อยกันทรวิชัยเนาะ กันทรวิชัยค่ะ งวด 17 เดือนกุมภาเนาะค่ะเนาะ 60 69 61 89 86 81 81 ก็ตรงกับหวยแม่เพชร 89 ก็ตรงกับหวยแม่เพชรอยู่นะ นี่ค่ะ เพื่อจะเข้าตาท่านผู้ชม สำหรับคนมักตัวเลขก็นำมาเสนอเนาะ อย่าไปเห่อนำอาจารย์ดังๆ พลาดก็มีคือกันค่ะ อาจารย์เด่นๆ ดังๆ น่ะ พลาดก็มี หวยอาจารย์น้อยๆ นี่อาจจะถูกก็ได้เนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเปรียบเทียบกับหม่องอื่น ว่าความน่าจะมาตัวใด พิจารณา บ่แม่นให้ซื้อตามโลดเด้ พิจารณาเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นก่อนเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 5 ข้างบน ตรงกับคุณกัลยา วิ่ง 1 ข้างล่าง นะ 1 ข้างล่าง ก็น่าสนน่ามาเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สนใจครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ นี่ค่ะ หวยแม่เพชรก็ 170 มาเด้อค่ะเด้อ หวยแม่เพชร 170 นำมาบอกตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ โชคดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ